สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่สถานที่หนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าอริยปัญญาอาศรมค่ะ ที่นี้เป็นที่ที่ ดิฉันตั้งใจที่จะสร้างขึ้นเพื่อถวายความกตัญญูต่อพระศิวะมหาเทพนะคะ ซึ่งเรื่องราวที่ท่านได้ให้พรกับดิฉันมาก็เกิดสิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่สบายมากค่ะ แล้วคุณหมอเนี่ยตรวจพบว่าเป็นมะเร็งระยะ 4 เราไม่มีช่วงนั้นไม่มียารักษานะคะ คุณหมอก็บอกว่าจะอนุญาตให้ดูแลอย่างดีที่สุดเลย อนุญาตให้คุณนะอยู่ได้สัก 5 ปี พอบอก 5 ปีเนี่ยก็เห็นเลยว่าจะปฏิบัติธรรมไม่ทันนะคะกำลังรับราชการอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากเลยค่ะ ก็เสียดายนะคะ แต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบแล้วว่า เราอยู่ในราชการเราก็ต้องทำงานหนักแล้วเราก็จะไม่ได้ปฏิบัติธรรม ในขณะที่ชีวิตถูก ประกาศสิทธิ์ว่าจะไม่เกิน 5 ปีเนี่ยดิฉันก็ ตัดสินใจเลยนะคะว่าลาออกปฏิบัติธรรม แล้วช่วงนั้นเนี่ยตอนที่ลาออกปฏิบัติธรรมเนี่ยตั้งใจมากเลยค่ะ ไปสร้างกุฏิไว้ที่วัดป่าชัยรังสีนะคะ เป็นกุฏิหลังเล็กๆ ปรับปรุงเส้นหน้าอยู่น่ารัก แล้วก็ปฏิบัติธรรมตรงนั้นจริงจังข้ามวันข้ามคืนนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออยากได้ชื่อก็ตั้งชื่อไว้ว่าอริยปัญญาอาศรม แต่เผอิญว่าตั้งแต่ตรงนั้นมาเนี่ยเดินในความเคารพกตัญญูต่อพระศิวะมหาเทพเดินก็จ้างช่างประติมากรท่านหนึ่งนะคะ ให้แกะสลักหินค่ะ เป็นองค์ที่เป็นพระศิวะฤาษีโดยความตั้งใจว่าผู้คนนะคะจะไม่สบายและต้องการยา ที่เป็น ยาที่ได้จากธรรมะหรือจากการกราบพระศิวะเนี่ยก็คือจิตอันเกษม จิตอันเกษมเนี่ยดวงจิตอันบริสุทธิ์และพิสุทธิ์โดยตั้งใจปริสุทธิ์โตเนี่ยนะคะ เพราะว่าตอนนั้นรู้ว่าจะตายก็เต็มที่เลยค่ะ ทำจิตให้สะอาดสว่างสงบสบาย แล้วก็ได้เข้าเฝ้าพระศิวะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพระศิวะมหาเทพ ท่านเมตตามากค่ะ ท่านให้ตำรายาบางอย่างกับดิฉัน และเป็นตำรายาที่ทำให้ดิฉันหาย นอกจากหายแล้วเนี่ยยังสามารถ เหมือนคืนกลับพละกำลังทั้งหมดเลย รวมทั้งสติปัญญา ซึ่งตรงนั้นเนี่ยค่ะจะมีเด่นได้รจนากรอันหนึ่งไว้นะคะ ซึ่งเป็นกลอนที่ไพเราะมากนะคะ ใครอ่านใครก็ชอบ แต่มันเป็นเรื่องของการพัฒนาจิตและจิตวิญญาณ ธรรมวิเศษใดที่ไม่ได้ขอให้ได้ ถ้าได้แล้วขออย่าได้เกิดอีก ยังไงก็เกิดใช่ไหมธรรมวิเศษเนี่ย ความอยากได้นะคะ โอ้โห ตั้งใจมากเลยค่ะ เชื่อว่าต้องได้ เพราะไม่ได้เนี่ยครูบาอาจารย์คงไม่สอนกันมาแล้วเป็นร้อยร้อยรุ่น ก็ ฝึกไปแค่ครึ่งหนึ่งนะ ก็ขออาจารย์เลยบอกว่า ขอสอบ คือถือว่าการอดหลับอดนอนในคอร์สอธิษฐานเนี่ยเป็นการสอบ ท่านก็บอกว่าไม่ดีหรอกโยม ถ้าโยมสอบแล้วเดี๋ยวโยมจะไม่ได้สิ่งที่โยมอยากได้ ก็บอกว่าโยมตั้งใจปฏิบัติ ก็คือเราจะต้องจำจุดในร่างกายของเราเนี่ยให้ได้ถึง 28 จุด คือเวลาที่เราเดินจิตในหนึ่งลมหายใจหรือหนึ่งปราณเนี่ย เราจะต้องไปจุดที่เรากำหนดไว้ แล้วก็ไป next point next point แบบนี้ค่ะ ทำ 28 ทำถอยหลังค่ะ 28 27 เพื่อให้มั่นใจนะคะ มั่นใจจริงๆค่ะว่าแม่นแม่นแล้วทุกจุด ท่านสอบแล้วสอบอีกดิฉันก็ทำได้จริงๆนะคะ ท่านให้ทำให้ดูก็ทำได้ โดยใช้วิธีตีตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยค่ะ ไปเรื่อยๆ ท่านก็เห็นว่า แตะตำแหน่งได้ถูกต้อง ท่านก็อนุญาต พอเราไม่ได้เนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้เสียหน้านะคะ แต่ว่าตั้งใจจะทำในช็อตนั้นเนี่ย นั่งเสร็จแล้ว เดินเสร็จแล้วจะต้องเข้าไปนั่งนะคะ เกิดความสบายใจว่าได้รับอนุญาตให้ทำต่อนะคะ ก็เลย เรียกนะคะ จะเข้าไปนั่งแล้วกราบถวายพระศิวากรว่าวิชาที่ท่านสอนดิฉันเนี่ยที่ท่านบอกว่า ดิฉันปฏิบัติอย่างนี้มา7 ปีแล้ว คือรอดชีวิตมาแล้ว7 ปีนะคะ7 ปีแล้วปฏิบัติคร่ำเคร่งเนี่ยค่ะ ท่านจะให้ตาทิพย์ช็อตนี้ดิฉันขอ กล้าหาญมากคือก็รู้ว่าท่านเมตตานะคะ ก็องค์นี้แหละค่ะ ก็ระลึกถึงท่านแล้วก็ เริ่มเลยนะคะ ก็บอกว่าขอ ท่านบอกว่า7 ปีได้ตาทิพย์ลูกขอนะคะ แล้วก็เป็นนั่งพอเป็นนั่งนี่อารมณ์ดีนะคะ ก็ตีตัวเองหูทิพย์ตาทิพย์จิตทิพย์กายทิพย์อย่างนี้ค่ะ สิ่งที่ปรากฏก็คือเหมือนตัวเอง ถูกดูดไปใน somewhere somewhere ก็คือมันเข้าไปใน ฉากที่เราไม่รู้จักมาก่อนนะคะ และเสียงเนี่ยมันดังลั่นสนั่นเหมือนกับว่ามีบางอย่างอะค่ะกำลังผุดขึ้นจากปฐพีตอนนั้นเราจำไม่ได้ว่ามีตัวตนนะคะ ก็ดูเพลินแหละอะไรอะอะไรอะก็ดังมากค่ะ ผุดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนเห็นเต็มองค์อะค่ะ เป็นภูเขาเพชรค่ะ แล้วแบบโอ้โหสวยงามมาก คือเล่นฤทธิ์เนี่ยนะคะ สวยตรงนั้นแวบตรงนี้แวบมีกลิ้งมีแกล้งมีอะไรอะไร เพลินเลยค่ะ ดูอยู่นานเลย เกิดระลึกได้ขึ้นมา ฉันนั่งสมาธิอยู่นี่ ฉันมีตัวตนอยู่นี่ ก็รู้สึกว่าต้องตั้งสตินะคะ หลวงพี่บอกว่าพระอาจารย์บอกว่า ให้ว่าเห็นหนอนะคะ ก็พูดเลยว่าเห็นหนอเห็นหนอเห็นหนอนะคะ ก็เขาก็ค่อยๆหลุบหายไป ตอนนั้นนะคะนั่งอยู่บนเตียงนะคะกระโดดออกมาจากเตียงอะไรอะไปไหนมาเห็นอะไรอะคือมันตื่นเต้นมากเลยค่ะหัวใจนี่ยังเต้นตูมตูมตูมตานี่ค่ะกระพริบจิ๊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 บแปลว่าอะไรคะแปลว่าเราเห็นจริง แต่ว่าสิ่งที่เรา พิศวงสงสัยว่าเฮ้ยเราเห็นเราตกใจจนกระทั่งแบบว่าตื่นเต้นจนกระทั่งหัวใจเต้นขนาดนี้เราน่าจะต้องลืมตานะทำไมเราไม่ลืมตาล่ะ เราก็ประหลาดใจมองไปที่ สวิตช์ไฟไอ้ที่ตายิบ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  ขาวขาวดำดำพริบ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 เนี่ยมันเกิดจากไฟเขาช็อตมั้ง ก็ไปปิดนะคะไม่ไฟเนี่ย ธรรมดาปกติหมดเลยที่กระพริบจริงๆคือตาของเรา ตาของเราที่ไปเห็นมิติที่ไม่ได้อยู่จริงตรงนี้ทำได้แต่ว่าล้างหน้านะคะแล้วก็รีบปฏิบัติต่อการปฏิบัติต่อเนื่องอันนั้นเนี่ยทำให้ได้ทราบเลยว่าที่ครูบาอาจารย์พูดนะคะเรื่องที่ว่า เราจะได้เห็นนิมิตนั้นเรื่องจริงค่ะตอนนั้นก็ดีใจมากนะคะรีบไป ขอซื้อพวกดอกไม้ธูปเทียนนะคะแล้วก็ไปบูชาไปกราบครูบาอาจารย์บอกขออนุญาตลา <laughs> คือทีแรกจะไม่กลับถ้าทำไม่ได้แต่ได้แล้วก็กลับนะคะ ท่านก็ถามว่าอายุได้โยมได้แล้วเหรอก็เล่าให้ท่านฟังแล้วก็เรียนถามท่านบอกว่า ที่โยมได้นะคะ ใช่ไหมคะตามที่ใบสั่งท่านเขียนไว้ใบที่เรียกใบสั่งยานะ <laughs> ใบสั่งยาท่านเขียนไว้ว่าธรรมวิเศษได้อันนี้ใช่ไหมคะท่านก็บอกว่าใช่เขาก็เห็นกันทุกคนแหละโยม นะคะแต่ว่าเขาก็เห็นกันแค่แสงดาวแสงเดือนอะไรเล็กๆน้อยๆนะใหญ่ก็หน่อยก็แสงพระอาทิตย์ของโยมนี่มันใหญ่โตมหัศจรรย์นะคะ <laughs> ท่านก็บอกไม่เคยได้ยินว่าขนาดเป็นภูเขาเพชรอย่างนี้ดิฉันก็เชื่อว่าเป็นบารมีของพระศิวเจ้าค่ะที่คุ้มครองเพราะดิฉันขอท่านโดยตรงไม่ได้ขอองค์อื่นเลยนะคะ แล้วก็พอเกิดขึ้นเนี่ยก็แปลว่า yes ใช่ไหมคะถามหลวงพี่พระอาจารย์นะท่านก็บอกว่า อาตมาจะไม่ทักอย่างอื่นสิ่งที่อาตมาจะบอกโยมได้อย่างเดียวก็คือว่าโยมปฏิบัติธรรมมาธรรมดาเขา21วันเนี่ย โยมขอช็อตครึ่งหนึ่งเป็น14บวก3โยมก็แค่17วัน แต่ที่โยมทำได้ขณะนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมอาตมาจะทำนายว่า ชาติหน้าโยมจะได้เกิดเป็นมนุษย์หรือเหนือกว่ามนุษย์ โอ้อันนั้นปลื้ม <laughs> ปลื้มเลยค่ะเพราะว่า แหมเรามนุษย์เราก็รู้นะคะว่าเราทำโอกาสทำผิดพลาดนู่นนี่เนี่ยที่จะไป เกิดในภพอื่นแดนอื่นซึ่งมี16ชั้นฟ้า15ชั้นดินนี่เกิดอะไรก็ได้แล้วก็ส่วนใหญ่เขาบอกว่ามนุษย์ที่มาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยโอกาสที่จะกลับมาเกิดอีกเนี่ยยากมาก การจะเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเหมือนเต่าตาบอดนะคะ ลอยอยู่บนทะเลคลั่งแล้วก็โยน ห่วงเล็กๆลงไป โอกาสที่เต่าตาบอดจะโผล่พ้นน้ำขึ้นมาโดยคอไปสวมอยู่ในห่วงเล็กๆนั่นน่ะ ยากขนาดไหนก็คือการยากที่มนุษย์จะได้เกิดเป็นมนุษย์ค่ะ ก็ได้เห็นมหิทธานุภาพ ของการอธิษฐาน กับ พระมหาเทพนะคะแล้วก็ได้ปฏิบัติ ในธรรมะของพระพุทธศาสนาเนี่ยดิฉันก็ถือว่าสอบผ่านนะคะแต่สิ่งที่เราอยากทำเลยก็คือสอนให้กับคนอื่นค่ะว่า สิ่งที่ท่านได้มาเนี่ย ก็ไม่ได้ยากขนาดที่ทุกท่านจะทำไม่ได้นะคะแล้วก็มันก็เลยตัวเองนะคะศึกษาปฏิบัติในเรื่องวิทยาศาสตร์ทางจิตมานานมากมานานตั้งแต่สาวๆตั้งแต่ยังไม่ได้ออกจากราชการนะคะ ก็ถือว่าเกินใกล้ๆจะ30ปีแล้วเนี่ยดิฉันได้สะสม อะไรมากๆคือหมายความว่า จิตการพัฒนาจิตในหลากหลายรูปแบบมากซึ่งตั้งใจจะเปิดสอนค่ะเวลาที่ตั้งใจจะเปิดสอนเนี่ยก็โชคดีนะคะก็คือว่า ได้ที่ดินแปลงนี้พระศิวะเนี่ยเดิมเนี่ยประติมากรเขารับฝากไว้เพราะไม่มีที่ลงนะคะที่ดินแปลงนี้ซื้อเพื่อเหตุว่าจะ นิมนต์ท่านมานั่งตรงนี้ค่ะแล้วก็เวลาที่นึกชื่อว่าจะใช้ชื่ออะไรเนี่ยคำมันผุดขึ้นมาก็คืออริยปัญญาอาศรมค่ะที่นี่จะเป็นที่ที่ทุกคนสามารถฝึกจิต ฝึกกายฝึกจิตแล้วก็ฝึกจิตวิญญาณได้นะคะแล้วก็ดิฉันเชื่อว่าความรู้ของดิฉันที่ได้จาก ครูบาอาจารย์พระศิวะเจ้ารวมทั้งดิฉันได้ไปได้ ปริญญาเอก นะคะที่ประเทศอินเดียตั้งใจเลยนะคะที่จะเรียน กับประเทศอินเดียเพราะฉะนั้นเนี่ยภูมิปัญญาอินเดียภูมิปัญญาตะวันออกเนี่ยค่ะมีหลากหลายอยู่ที่นี่ดิฉันก็จะจัดขึ้นเป็นคอร์สนะคะทุกคนจะได้เรียนรู้เรื่อง ควอนตัมกับจิตวิญญาณค่ะ ซึ่งคุณจะเข้าใจเลยว่าที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนที่ปรมาจารย์บูรพาจารย์ทั้งหลายท่านสอนเนี่ยท่าน ทำจากจิตที่บริสุทธิ์แล้วได้สัมผัส กับสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดจริงๆดิฉันโชคดีว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดเนี่ยท่านกรุณา มาปรากฏกายให้ได้เห็นหลายครั้งนะคะ เรื่องอื่นไว้เล่าทีหลัง แต่ทุกครั้งเป็นเรื่องที่ แม้แต่ฮินดูชาวฮินดูเขาพูดว่าพระองค์รักดิฉันมาก ซึ่งอันเป็นความภูมิใจส่วนตัวค่ะ เชื้อเชิญนะคะว่าที่นี่จะเปิดเร็วๆนี้ค่ะ ให้ทุกท่านเข้ามาได้ชื่นชมพระบารมี แล้วก็มาที่ Holy Realm นะคะ ลานศักดิ์สิทธิ์ของจิตอธิษฐานนะคะ ซึ่งจิตอธิษฐานเนี่ยจะไม่ได้จะอธิษฐานธรรมดา แต่เป็นสัตยาธิษฐานซึ่งไม่เหมือนใครค่ะ แล้วดิฉันเชื่อว่าความศักดิ์สิทธิ์ที่ทั้งพระมหาเทพ พระพุทธเจ้าและเทวดาที่ล้อมรอบท่านอยู่ทุกครั้งที่เราสวดมนต์นะคะ จะทำให้สิ่งที่ท่านอธิษฐานเป็นจริงค่ะ ซึ่งอันเนี้ยกล้ารับรองถึง 80% เลยนะคะ ค่ะ อยากจะมาให้เราให้มาแลกเปลี่ยนความรู้กันก็ได้ มาเที่ยวมาชมมาถ่ายภาพ มาเป็นทัศนศึกษาได้หมดค่ะ ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กนะคะ แล้วก็มาอธิษฐานอันนั้นขออนุญาตว่าท่านต้องเรียนนะคะ จากหลักสูตรของ AGI ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ